ยินดีที่มาเพราะว่าเราเราไม่ใช่ วันที่สี่สาม ใจ เราเรา เรา เรา พวกเราอะไร ขอบคุณจริงๆมีโอกาสหน้าอยากมาเยี่ยม
ครับ
เดี๋ยวยังไงฝาก ครับพี่ ก็ เข้าเรือนจำผมผมฝากผมฝากพี่นะ ไม่เอาแล้วผมไม่เอาผมให้พี่อยู่กับจอแล้วจอยังไม่เข้าไว้ในบ้านเลยผมคงรับไม่ได้ ทางนี้ขอบคุณทุกคนและขอบคุณนะบี้นะครับ ที่ประสานงานกันพวกเราก็จะมากัน ไม่มีไปไหนมากันอยู่ไม่ได้มากันเยอะเราก็มา เหมือนพี่เหมือนน้องกันที่บอกนะครับ เรายินดี นะครับสนามนู้นไม่ได้สนามนี้ไม่ได้สนามนี้เรามีสามสนามที่ไว้คอยมา นะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนด้วยกันไม่มีอะไรครับ
ครับ ขอบคุณพี่แฟรงค์พี่โจนะครับพี่บี้นะครับ เอ่อขอบคุณพี่โจครับขอบคุณว่างๆผมไปเที่ยวครับเพราะฉะนั้นเสาร์อาทิตย์ทีมงานเราอยู่แล้วครับว่างๆครับ แล้วก็ ขอบคุณทุกๆท่านครับที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับขอบคุณมากครับที่มาร่วมสนุกกันนะครับ
หมดเลย
โอกาส